กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี เจ็ด เอส สิบเก้า นะคะ เริ่มต้นซีซั่นใหม่และ อาร์ พี เอ แปด นะคะ ของรางวัลซีซั่นก็ได้มีการรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของรางวัลตามนี้เลย สามารถกดเข้ามาดูกันได้นะจ๊ะ มาแล้วนะคะกับ Aquatic Quest นะคะ อาร์ พี เอ แปด ซึ่งเกี่ยวกับท้องทะเลและมหาสมุทรนะคะ สวยอยู่นะว่าไม่ได้เด้อ ก่อนจะไปปลดล็อก อาร์ พี ขอแวบมาที่หน้าโปรโมชั่นนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าเติมเงินนะในเกมนะคะ เมื่อเติมครบนะคะ หกสิบ ยู ซี จะได้รับคูปองส่วนลดในการลดปลดล็อก อาร์ พี หกสิบ ยู ซี นะ แล้วก็เมื่อเติมครบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู ซี จะได้รับชุดฟรี หนึ่ง ชุด ส่วนสกินปืน เอ็ม เค นะคะ ใครอยากได้ซื้อเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี ในทางด้านของการปลดล็อก อาร์ พี นะคะ เหมือนเดิมเลยก็จะมีทั้ง Elite Pass นะคะ แล้วก็ Elite Pass Plus ในส่วนของ Elite Pass Plus เนี่ย เมื่อปลดล็อกแล้วนะคะ ก็จะได้รับ อาร์ พี ไปถึง ยี่สิบสี่ เลเวล แล้วก็มีแถมนะคะ ในส่วนของท่าเต้นฉลองกินไก่ อันนี้คือรับฟรีนะคะ ถ้าซื้อแพ็คนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู ซี อันนี้เนี่ย เราจะต้องไปทำการอัปเกรดนะคะ โดยใช้คาถา ห้า ชิ้น เพื่อจะให้ท่าเนี่ยมีเอฟเฟกต์ แล้วก็มีในส่วนของกรอบรูป skin เจสนะคะ แล้วก็รูปปั้นที่เอาไว้ในบ้านของเรา และนอกจากนั้นก็ยังจะได้รับ ยู ซี นะคะ ตั้งแต่เลเวล หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เนี่ย รับคืน เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี นะคะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษนะคะ สำหรับคะแนน อาร์ พี อีก สามร้อยหกสิบ แต้มก็ได้รับประมาณ สาม เลเวล กับอีก หกสิบ คะแนนนะคะ ก็หาอีก สี่สิบ คะแนนเท่านั้น ก็จะได้อัพอีก หนึ่ง เลเวล เพราะว่าในการอัพในแต่ละเลเวลจะใช้คะแนน อาร์ พี หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ก็คือเท่ากับ หนึ่ง เลเวล นั่นเอง มาต่อกันที่แบบ Elite Pass นะคะ ก็จะมีให้ซื้อแบบย่อย เลเวล หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ย จะราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ยู ซี เมื่อปลดล็อกแล้วจะได้ อาร์ พี หนึ่ง เลเวล นะคะ แล้วก็ให้ทำภารกิจไปจนถึง เลเวล ห้าสิบ จะได้รับ ยู ซี คืนมา สามร้อยหกสิบ ยู ซี ให้นำส่วนนี้เนี่ยไปปลดล็อกใน เลเวล ที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ต่อ แล้วก็ไปทำภารกิจต่ออีกทีนึงนะคะ ให้เก็บไปจนถึง หนึ่งร้อย ก็จะได้รับมาอีก สามร้อยหกสิบ ยู ซี ในส่วนนี้เนี่ยสามารถนำไปปลดล็อกในส่วนของ อาร์ พี เอ เก้า ได้นั่นเอง กรณีใครที่เพิ่งเติมหลังจากการรี อาร์ พี นะคะ ก็อย่าลืมไปกดรับคูปองส่วนลดเมื่อสักครู่นะคะ มันจะได้รับคูปองส่วนลด หกสิบ ยู ซี สามารถเอามาลดในการปลดล็อก อาร์ พี ได้ทุกแบบเลย หรือใครมี ยู ซี ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ปลดล็อกไปเลยนะคะ ทีเดียว เลเวล หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะคะ Elite Pass เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี เมื่อปลดล็อกแล้วจะได้ อาร์ พี หนึ่ง เลเวล เหมือนกันแล้วก็ให้ไปทำภารกิจไปจนถึง หนึ่งร้อย ก็จะได้รับ ยู ซี คืนมา เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี นะคะ มาดูในทางด้านของร้านค้า อาร์ พี กันนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีของขายนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ได้ซื้อแพ็คแบบ Elite Pass Plus เขาก็มีของเอามาขายแยกกันด้วยนะคะ แต่จะบอกว่าราคานะคะค่อนข้างแรงเลย แล้วก็เราจะต้องเก็บ อาร์ พี นะคะ เพื่อทำการปลดล็อก แล้วก็เพื่อที่จะซื้อของได้นะคะในแต่ละชิ้น อย่าง skin นี้ก็ต้องอัพ อาร์ พี ให้ถึงเลเวลเจ็ดสิบก่อนถึงจะซื้อได้นะคะ ทุกชิ้นนั้นก็จะมีเงื่อนไขการปลดล็อก อาร์ พี นะคะ ทรงผมแกะก็มีนะคะ แต่ต้องปลดล็อก อาร์ พี ก่อน <laughs> ถ้าเต้นกินไก่นะคะ ปลดล็อกอยู่ที่เลเวลสามสิบนะคะ แล้วก็ราคา หกร้อย ยู ซี แล้วก็มีทรงผมใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี แล้วก็ต้องปลดล็อก อาร์ พี ที่เลเวลสามสิบ นั่นเอง ส่วนระเบิดมือนี้มี คิวฟีดด้วยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี ปลดล็อกที่ อาร์ พี level หกสิบ แล้วก็มีกล่อง อาร์ พี เก่านะคะ เอามาวน ซึ่งส่วนมากก็มีแล้ว เสียดายจัง ใครคะแนน อาร์ พี เหลือนะคะ ตอนท้ายซีซั่นเนี่ยก็สามารถนำมาสุ่มกล่องนี้ได้นะคะ หรือว่ามาแลกของในร้านค้า อาร์ พี ก็ได้นะ จะมีบางชิ้นที่สามารถกดใช้คะแนน อาร์ พี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าภารกิจเนาะ ก็อธิบายทุกรอบของการรี อาร์ พี เลยแล้วกันนะคะ เผื่อแบบว่ามีคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยเปิด หรือว่าคนเก่าที่ยังงงๆอยู่ พอมาฟังแล้วก็ อ๋อ อันนี้ของที่กดซื้อล่วงหน้าไปอย่างที่บอกต้นคลิปนะคะ ก็สามารถกดรับได้เลย อันนี้จะเป็นของแถมมาสำหรับ Elite Pass Plus นะคะ ได้มาถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อย่างเลย และนอกเหนือจากสิทธิพิเศษที่ได้รับไปแล้ว ห้า ชิ้นนั้นก็ยังมีท่า Emotion นะคะ ที่สามารถรับได้ หนึ่ง ท่า หรือว่าใครมีท่าหมดแล้วก็ได้รับคูปองไป แล้วก็มีอีกนะคะ สำหรับใครที่เติมแบบต่อเนื่องนะ ก็จะมีแถบขึ้นนะคะ เวลาแบบมีชื่อเราขึ้นในส่วนของ เอ่อ ลำดับเครื่องบิน หรือว่าเจ้าของเครื่องบิน อันนี้เนี่ยเติมนะคะ ต่อเนื่อง หก ครั้งนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสีพิเศษ แล้วก็จะมีทางด้านของฉายาด้วย หก ครั้งนะคะ ตอนนี้ สาม ครั้งละ <laughs> ใครที่อยากได้ก็เริ่มตั้งแต่ซีซั่นนี้เป็นต้นไปก็ยังทันนะคะ ซีซั่นหนึ่งหรือว่า อาร์ พี หนึ่งเนี่ยก็มีระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวหาของที่เอามาเพิ่มก่อนนะคะ ขอกดรับอันที่เราสามารถรับได้ก่อนนะ โบนัส อาร์ พี Point นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนฟรีที่เราไปทำภารกิจมา ทำ quest มา ก็ได้รับมาแล้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คะแนน ก็ หนึ่ง อาร์ พี กับอีก แปดสิบหก คะแนน แล้วก็จะมีไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ของซีซั่นที่แล้ว ของ อาร์ พี ที่แล้วที่ได้รับมานะคะ ก็จะเป็นคูปอง อาร์ พี เดี๋ยวหาก่อน อย่าลืมกดใช้กันนะ อู้ ได้มา สาม อาร์ พี เลยนะคะ <laughs> สาม เลเวล ตอนนี้หัวขี้ สามสิบสี่ แล้วนะ เดี๋ยวหัวขี้จะเพิ่มมาอีก เจ็ดสิบ เลเวล โดยการกดแพ็กกิจกรรม อาร์ พี ก่อนอื่น ขอแวะมาหาทีม อาร์ พี ก่อนนะคะ ทีมเนี่ยสามารถเชิญผู้เล่นอื่นเพื่อนเรานะ หรือผู้เล่นอื่นๆเนี่ยในเกมนะคะ เอ่อ เข้ามารวมทีมได้ ยี่สิบ คนเพื่อรับของรางวัล มาต่อกันที่แพ็กกิจกรรม อาร์ พี แพ็กนี้เนี่ย หนึ่ง แพ็คราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู ซี สามารถกดซื้อได้สูงสุด สิบ แพ็คนะคะ มูลค่ารวม หนึ่งหมื่น ยู ซี ทั้งหมดนี้จะได้รับคืนมาเลยทุก ยู ซี นะคะ กรณีที่เราจะต้องไปทำ quest ทำภารกิจนะคะ หนึ่งกล่อง หนึ่งพัน ยู ซี จะมี อาร์ พี อยู่ที่ สิบ เลเวล นะคะ หัวขี้ขอกดซื้อไปก่อน เจ็ด แพ็ค ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน ยู ซี ก็จะได้รับมา เจ็ดสิบ เลเวล อย่างที่บอกไปจะได้รับคืนมาทุก ยู ซี เลยนะคะ ก็ต่อเมื่อไปทำภารกิจ อาร์ พี การที่เราทำ อาร์ พี เนี่ยเราได้คะแนนมานะคะ หนึ่งพัน คะแนนก็จะได้รับคืน หนึ่งพัน ยู ซี ทุกคนเห็นหลอดความก้าวหน้าการคืนแต้มไหม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับคะแนน quest อาร์ พี นะคะ ใครที่อยาก อาร์ พี หนึ่งร้อย ไวๆนะคะ แนะนำเลยนะ แพ็คนี้นะคะ ซื้อแบบ Elite Pass Plus เสร็จปุ๊บมาซื้ออันนี้อีก เจ็ดสิบ เลเวล หรือว่า เจ็ดพัน ยู ซี รวมมูลค่าทั้งหมดแล้วขอคิดก่อนนะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ลบ ลบ ลบหกสิบ บวกอีก เจ็ดพัน ยู ซี นะคะ รวมแล้วเตรียมไปเลย แปดพันแปดร้อยหกสิบ ยู ซี นะคะ ก็สามารถปลดล็อกได้ถึง เลเวล หนึ่งร้อย และนอกจากนั้นเราก็จะได้รับคืนมานะคะ จากแพ็กกิจกรรม อาร์ พี เนี่ย เจ็ดพัน ยู ซี นะ แล้วก็เอ่อจากของรางวัล อาร์ พี อีก เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี นะคะ รวมแล้วเราจะเสีย ยู ซี ในการปลดล็อก อาร์ พี แล้วก็รังได้รับรางวัลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เสีย ยู ซี เพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ยู ซี เท่านั้นนะคะ ทุกคน คือโคตรคุ้มนะ บอกได้คำเดียว หรือใครอยากสายประหยัดนะคะ แบบไม่อยากเสีย ยู ซี เลยก็แนะนำให้เปิดแบบ Elite Pass แบบไม่ต้องรีบนะคะ เลือกกันได้เนาะ สำหรับใครมีงบหน่อยก็เลือกแบบ Elite Pass Plus ใครไม่มีงบก็เลือกแบบ Elite Pass นะคะ คือของรางวัล อาร์ พี ทุกซีซั่นทุก อาร์ พี นั้นเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆแล้วนะคะ สำหรับเกม pubg Mobile เพราะว่าใครที่เติมแบบประหยัดเนี่ยก็คือเหมือนได้ฟรีนั่นแหละนะ ยังไงก็ลองไปคิดวิเคราะห์กันดูนะคะ ว่ามันคุ้มไหม เอาจริง <laughs> ไม่ต้องคิด คุ้มนะคะ จะสวยไม่สวยไงก็ถือว่าได้ของ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ได้รับในส่วนของช่องกระเป๋า อาร์ พี ฟรีหนึ่งช่องด้วย ชุด อาร์ พี หนึ่งร้อย นะคะ ชุดอัปเกรดเปลี่ยนสีได้ อัพเลเวลด้วยนะคะ ใช้ สี่ กับ แปด ใบนะคะ ในส่วนของการ์ด ก็สามารถกดเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆเลยนะ จะใช้ เอ่อ เหรียญอะไรนะ เหรียญเงินน่ะ ในการเปลี่ยนนะคะ ไม่เปลือง แล้วก็ skin ปืน เอส แอล อาร์ นะคะ เลเวล ห้าสิบ เป็นปืนอัปเกรดเนาะ เลเวล สอง ใช้เศษ ห้า ชิ้น เลเวล สาม ใช้ท้าย หนึ่ง ชิ้นนะคะ มี คิวฟีด หรือว่าแจ้งเตือนการฆ่า แล้วก็ทางด้านของ Collection นะคะ ก็มีการอัปเดตใหม่ จะเป็นรางวัลของณซีซั่นนี้ก็คือการเก็บคะแนนแฟชั่นของช่วงซีซั่น แล้วก็ อาร์ พี เอ แปด นะคะ ก็คือในระยะเวลา สอง เดือนนี้นะคะ เพิ่งเริ่มนับวันนี้ตอน เก้า โมงเป็นต้นไปนะคะ ของรางวัล อาร์ พี ที่ได้รับมาเนี่ยก็ได้รับเลยนะคะ คะแนน หนึ่งร้อย กว่าคะแนนนะคะ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะ ใครอยากได้ของรางวัลพิเศษพวกนี้นะคะ ก็สามารถไปสุ่มของรางวัลเพิ่มเติม หรือว่าไปอัปเกรด skin ปืนกันได้นะคะ เลเวลสูงสุดก็จะเป็นฉาก ใครอยากได้ถาวรก็ต้องรอวงล้อทองใหม่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กว่านี้นะ ก็จะมีฉากอีกฉากหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นกิจกรรมล่อซื้ออย่างหนึ่งของทางเกม <laughs> ใครไม่อยากเปลืองก็ไม่ต้องเอานะคะ ถ้าเต้นกินไก่นะคะ ที่ได้รับมาจะเป็นแบบธรรมดานะคะ ก็อย่างที่บอกไปต้องไปซื้อคาถา ห้า ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน อาร์ พี นะคะ หรือว่า ยู ซี เนี่ยก็ชิ้นละ หกสิบ ยู ซี ใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะคะ ในการอัปเกรดท่าให้เป็นท่าของแดงนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ท่าด้วย ตอนนี้ท่าของโฮคีก็จะมีเอฟเฟกต์แล้วนะคะ <laughs> ในทางด้านของทรงผมใหม่นะคะ ใครอยากได้ไปซื้อเลย หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี ปลดล็อก อาร์ พี เลเวล สามสิบ สามารถไปเปลี่ยนทรงผมได้ในกระเป๋าของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามาเป็นในรูปแบบของการเปลี่ยนใหม่โดยไม่ต้องเสียเงินเกมแล้วนะคะ เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ